เก็บ เครื่องประดับของฉันอยู่ไหน ธนบัตรของฉันอยู่ไหน หายไปไหน เก็บ กิ๊บของฉันอยู่ไหน เก็บ ของของฉันอยู่ไหน หายไปไหนหมด ทำไมถึงไม่มีแม้แต่เก้าอี้ เสร็จเรียบร้อย คลังสมบัติของจวนโห ต้องยังมีของวิเศษล้ำค่ามากมาย ไม่สามารถให้เจ้าหน้าที่รัฐได้ของถูกๆ เก็บ ในครัวยังมีอาหารอีกมาก ระหว่างการเนรเทศต้องมีอาหารให้กิน เก็บเก็บเก็บ กางเกงในของฉันอยู่ไหน หยุด เจ้าหนูคนนี้ หลบไป ท่านเจ้าหน้าที่กรุณาเมตตาเถอะ ท่านเจ้าหน้าที่กรุณาเมตตาเถอะ หลานสาวของฉันซนมาก ท่านช่วยเมตตาเถอะ ปล่อยเธอไปเถอะได้ไหม ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ มาที่นี่ทั้งหมด ค้นให้ละเอียด ทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกยึด ย่าคุณมาแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม แม่ก็เป็นดาวอับโชคนี้ ทำให้เราตระกูลโหเดือดร้อน ทำไมท่านยังต้องจ่ายเงินเพื่อปกป้องเธอ ดาวอับโชค พูดอะไรนะ นี่คือภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์ เป็นเด็กคนเดียวกับซวนซวน เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ตั้งแต่เธอเกิด ก็ทำให้แม่ของเธอตาย ปัจจุบันนี้ยิ่งทำให้จวนโหต้องเผชิญกับการเนรเทศทั้งตระกูล ถ้าเธอไม่ใช่ดาวอับโชคแล้วจะเป็นอะไรล่ะ พี่ชายเธอเป็นลูกแท้ๆของคุณ ถ้าเธอเป็นดาวอับโชค คุณต่างหากที่เป็นดาวอับโชคใหญ่ คุณจะเอาเรื่องใหญ่ขนาดนี้มาตกอยู่ที่เด็กอายุ6 ขวบคนหนึ่งได้อย่างไร พี่สะใภ้คุณไม่ต่างจากดาวอับโชคตัวน้อยนี้ ก็ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่พี่ชายที่อยู่ในสนามรบ หนีทัพ เราจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้หรือ สามีของฉันไม่มีทาง หนีทัพ พี่สะใภ้กำลังตั้งคำถาม พระราชโองการของพระองค์หรือ คุณ ป้าของคุณทั้งตัว แม้จะเต็มไปด้วยพลังด้านลบ แต่ยังมีพลังด้านบวกห้อมล้อม แสดงว่าผ่านพ้นภัยพิบัติจากการเนรเทศนี้ จะต้องพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตาของฉันเจ็บมาก ดูเหมือนว่าตาเทพไม่สามารถใช้บ่อยๆได้ ดีจริงๆนะดาวอับโชคตัวน้อย ปกติฉันเป็นคนดูแลคุณ ตอนนี้กลับมาช่วยคุณ ป้าพูด ปล่อยฉัน คุณปล่อยซวนๆเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันคิดว่าคุณในทุกวัน ปฏิบัติกับซวนซวนอย่างจริงใจ ไม่คิดเลย กลับมาทรมานเธอแบบนี้ เธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉัน ทำไมฉันต้องดีกับเธอ ปกติแค่ปลอบใจเธอเท่านั้น แค่เอาของดีๆมาให้ฉันเท่านั้น เฮาหมิง เธอคือเลือดเนื้อแท้ของนายเลยนะ เธอเกิดมาก็ทำให้แม่ตาย หลังจากนั้นยังทำให้ฉันไม่รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ฉันยังเก็บเธอไว้ ถือว่าฉันใจดีแล้วนะ ส่วนอย่าฟัง ต่อไปนี้อาหญิงจะดูแลเธอนะ ก็จริง เพิ่งแต่งงานไม่นาน พี่ชายก็ออกไปทำสงคราม จนถึงตอนนี้นายยังไม่มีลูกชายหรือลูกสาวเลย นายดีใจเรื่องอะไร บนเส้นทางการในประเทศไม่มีใครได้ดี นั่นไม่แน่เสมอไป นายพูดแบบนี้หมายความว่าอะไร คุณชายเล็กกลับมาแล้ว ลูกของฉัน สามี ดูท่าทางนั้นสิ คงตายสนิทแล้วล่ะ ท่านเจ้าหน้าที่รัฐ กรุณาให้เกียรติกับลูกของฉัน ให้จวนโหฝังเขาเถอะ ห้ามขยับ อาใหญ่ยังไม่ตายเลย ถ้าฝังแล้วก็จะหายไปจริงๆยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ อีกแล้วเหรอเจ้าหนูคนนี้ ทำเสียงดังอะไรกันอยู่ ทุกคนให้ยืนเรียงกันเป็นแถว ยืนให้เรียบร้อย ของมีค่า ส่งมอบทั้งหมดออกมา อย่าเอาอะไรออกจากจวนโหเลย ท่าน จวนโหไม่พบอะไรเลย อะไรนะ คุณยายดู ข้าขอเตือนให้เจ้ารู้จักที่รู้จักทางหน่อย ส่งมอบทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่ ทั้งหมดออกมา มิฉะนั้น กลัวว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อซ่อน ไม่มีชีวิตเพื่อใช้จ่าย ท่านเจ้าหน้าที่รัฐ พวกเราเพิ่งได้รับพระราชโองการ ได้รับข่าวสาร จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะล่วงหน้า ซ่อนทรัพย์สินอยู่ ไม่พูดใช่ไหม ไม่มีหลักฐาน เจ้าทำกับคุณยายของข้าไม่ได้ ทำร้ายตามใจชอบ เจ้าจะไม่เอาชีวิตรอดแล้วหรือ ท่านเจ้าหน้าที่รัฐ มีเรื่องอะไรให้มาหาข้า เธอยังเป็นเด็กอยู่ ย่าอย่ากลัว ลุงของข้าเป็นขุนนางในราชสำนัก ถ้าพวกเขาไม่มี พระราชโองการของพระมหากษัตริย์ ก็จะบีบให้สารภาพอย่างไม่เป็นธรรม ข้าจะให้ลุง ลงโทษพวกเขา อวดดี เจ้าตีข้าเหรอ เจ้าคนนี้ ข้าไม่ถือสากับเด็ก จับพวกเขามัดไว้ทั้งหมด คนอื่นๆให้ค้นต่อไป ย่าถูกเนรเทศซวนๆอยู่บนทาง จะต้องปกป้องเธอให้ดี ย่าเชื่อในตัวเรานะซวนซวน ทุบให้ตาย ทุบให้แรง ไปตายซะ คนผิดหนีทัพทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อน สมควรแล้วที่พวกคุณถูกเนรเทศ ทุบให้ตาย ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกคุณ ทำให้เราต้องเดือดร้อน เร็วๆหน่อย ทำอะไรชักช้าอยู่ทำไม ไปเร็ว ย่าให้ เร็วๆหน่อย เธอพักก่อนให้ฉันมาทำ ฉันยังมีแรงอยู่ เฮาเอ๋อ ถึงฉันจะแม่แท้ๆของเธอ แต่ในฐานะที่ฉันเลี้ยงดูเธออย่างเต็มที่ ในฐานะที่เลี้ยงดูมาถึง20 ปี ช่วยพี่สะใภ้ของเธอหน่อย ได้ไหม พี่ชายไม่ไหวแล้ว ก็อย่าเสียแรงของฉันอีกเลย เธอ พูดมากอะไรรีบไปเถอะ รอเดี๋ยว พอพอพอ ฉันรู้แล้ว ท่านจะไม่ลืมฉันใช่ไหม สิ่งที่พ่อทำได้ก็ไม่มาก ระมัดระวังให้มากระหว่างทางในประเทศ คุณนายซ่า เธอก็อย่ามองเลย ครอบครัวซ่าขอความเห็นใจจากครอบครัวหลู่ ทำให้พระราชาทรงโกรธมาก รักษาตัวเองยังยาก ว้าว ดูเหมือนของดีจะมีไม่น้อย งั้นฉันต้องหาวิธี ต้องให้เธอพูดออกมาบ้าง เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วก็รีบไปเถอะ พ่อแม่ ฉันเดินไม่ไหวแล้ว ทำตัวดีๆนะ อดทนอีกนิด เดินต่ออีกสักพัก ก็จะได้พักแล้ว อะ ช่างเถอะ โบเอ๋อไม่เคยลำบากตั้งแต่เด็ก มาเถอะโบเอ๋อ พ่อจะอุ้มเธอ โอย ส่วนเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม มาเถอะยืนขึ้นก่อน ป้าฉันไม่เป็นอะไร ฉันเห็นเธอนะ แกล้งทำเป็นน่าสงสาร อยากให้พ่ออุ้มเธอ ไม่มีทางเป็นไปได้ เธอ ป้าอย่ากังวล ส่วนยังเดินต่อได้ อย่าฝืนเลย เธอกับลุงให้เบียดกันหน่อย ป้า จะลากพวกเธอไปด้วยกัน ครอบครัวนี้ก็มีแค่พี่สะใภ้ เธอเต็มใจที่จะเอาใจเด็กน้อยคนนี้ ก็ไม่กลัวที่จะโดนเธอ ติดโชคร้าย ป้าของฉันเป็นคนดีมีโชค คุณป้าหน้าผากดำคล้ำ นั่นแหละคือคนที่โชคร้าย น่ารักจังเลย คุณพูดอะไรอยู่ คุณ เงิน 555 ท่านเจ้าหน้าที่รัฐ นี่คือเงินของฉัน อะ ท่านเจ้าหน้าที่รัฐ นี่คือเงินที่ฉันเก็บได้ข้างทาง เงินที่เก็บได้ ใครสามารถพิสูจน์ได้ เกี่ยวข้องกับคุณนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เงินนี้ มีโชคดีที่เกี่ยวข้องกับท่าน เดินทางต่อไป ช่างเป็นคนไร้ประโยชน์จริงๆ เรื่องเล็กน้อยแบบนี้คุณยังทำไม่ได้ ทั้งหมดเป็นความผิดของดาวอับโชคนี้ ปากเหมือนอีกา โอเค คืนนี้เรามาพักที่นี่กันเถอะ เฮเฮเฮพาเอาคนอื่นไปหมด พวกคุณ3 คน ก็อยู่ที่นี่ คอยอยู่เป็นเพื่อนท่าน เถอะ มาเถอะมาเถอะ ห้ามรังแกป้าของฉัน น่ารำคาญ เวทมนต์ทำไม ยังไม่ฟื้นฟู ภรรยา อะ ฉันจะไม่ให้คุณ รังแกป้าของฉัน คุณน่ารักจัง กล้ากัดฉันได้ยังไง เจ้าของตัวน้อย อย่ารีบ ร่างกายของคุณมีโชคลาภ ได้รวมเข้ากับร่างนี้แล้ว ส่วนป้าของฉันไม่เป็นไร อย่ากลัว อะสมควรแล้ว ท่าน ดูสิคุณ สอนเด็กคนหนึ่ง ยังต้องล้มอีก ดูของฉัน อาขาของฉัน ลุงหวัง ขาของฉัน วันนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆ วันนี้ถือว่าพวกคุณโชคดี ชั่วคราวจะปล่อยพวกคุณไป ลุงหวัง ส่วนตอนนี้ กับเมื่อก่อน ดูเหมือนจะแตกต่างมาก บางที เป็นหลังจากเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เติบโตขึ้นมาก ก็โทษตัวเองที่ไม่ปกป้องพวกเขา ทุกอย่างนี้เป็นโชคชะตา พวกเขาสมควรแล้ว ฉันรู้สึกว่า นี่ไม่เหมือนโชคชะตา ควรจะเป็นส่วน ลุงใหญ่ อยู่เอ๋อ สามี อยู่เอ๋อ คุณหลับไปนานขนาดนี้ ทำให้แม่เป็นห่วงมาก เป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่ไหม พี่ชาย บนสนามรบ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจักรพรรดิถึงมีพระราชโองการ ว่าคุณหนีทัพ เนรเทศทั้งครอบครัวเรา ฉันไม่ได้หนีทัพ มีคนทรยศ ใส่ร้ายฉัน แม่เชื่อคุณ สามี ฉันก็เชื่อ ฉันก็เช่นกัน แม่รู้ คุณถูกใส่ร้าย เราครอบครัวหลู่สามชั่วอายุคนเต็มไปด้วยความจงรักภักดี จะทำเรื่องหนีทัพได้อย่างไร ฉันต้องหาวิธีไปพบพระราชา เพื่อช่วยให้เธอพ้นผิด อะไร ทำไมคุณถึงตื่นเต้นขนาดนี้ ฉันแค่คิดว่าจวนโหของเรากำลังจะได้รับการแก้ไข ฉันตื่นเต้นเกินไปแล้ว ยูเอ๋อ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่มีปัญหา ฉันได้สังเกตเห็นความผิดปกติในสนามรบ ได้เตรียมการสำรองไว้แล้ว พี่ชาย คุณเตรียมการสำรองอะไรไว้ การสำรองอยู่ที่นี่ การสำรองอยู่ที่นี่ ยูเอ๋อ พี่ชาย ลุงใหญ่ โอ้ อุ๊ย หนี แหล่งที่มา ใครจะคิดว่าที่วัดจะเกิดเรื่องได้ พวกเขาสองสามคนได้มอบหมายให้พวกคุณแล้ว สบายใจเถอะท่าน คุณรีบไปรักษาบาดแผลเถอะ คนนี้เราจะดูแล ชูเอ๋อ ก็ไม่รู้ ข้าราชการสองท่านนี้ จะดีหรือไม่ดี แม้จะเลวร้าย ก็ไม่เลวร้ายเท่าสองคนก่อนหน้านี้ ไปแล้ว ทุกคนลุกขึ้นเถอะ เดินทางต่อไป น้องสะใภ้คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร ป้าหรืออา ไม่ดี สีหน้าของป้าหรืออาใหญ่ สีเขียวเข้มและดำปนกัน ต้องเป็นเพราะความตกใจและความกังวล ที่ทำให้เกิดโรค ต้องรีบไปหาหมอ ร้อนขนาดนี้ แม่ คุณช่วยดูหน่อย โอ้ย ต้องเป็นเรื่องเมื่อคืนนี้แน่ ทำให้ชูเอ๋อตกใจและกลัว ติดเชื้อหวัดอีกแล้ว จึงทำให้มีไข้สูงขนาดนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป เธอจะบ้าเพราะไข้ ต้องหาหมอมาดูเธอ ท่านทั้งสอง คุณช่วยกรุณาได้ไหม ขอให้ฉันได้ให้ลูกสะใภ้เรียกหมอมาดูหน่อยเถอะ พี่ชาย ถ้าเธอเป็นบ้าจริงๆ ก็จะเป็นปัญหาบนถนน ดีกว่า เราสัญญากับเธอว่าจะเรียกหมอ ก็ได้ แต่เงินเรียกหมอนั้น คุณมีไหม ตอนที่ถูกค้นบ้าน ถูกค้นอย่างสะอาด เราไม่มีของมีค่าบนตัว แต่พี่สะใภ้ครอบครัวของเธอให้เงินเธอบางส่วน ต้องการเอาเงินจากฉัน เป็นไปไม่ได้ ก็ถือว่าให้ฉันยืมจากพวกคุณก่อน รอให้พี่สะใภ้ของคุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไป ฉันต้องหาวิธีให้ได้ ให้พวกเธอคืนให้คุณ อย่างไร คุณพูดว่าคืนก็คืนสิ ก็พี่ชายและพี่สะใภ้สองคนนี้ป่วยหนัก อาจจะยังไม่ถึงจูโจวเลย อาจจะตายระหว่างทาง หยุดพูด ถ้าพี่ชายป่วย ฉันก็จะช่วย แต่พี่สะใภ้เธอก็เป็นภาระ ไม่ดีกว่าหรือถ้าใช้โอกาสนี้ที่เธอป่วย ให้เธอหลุดพ้นโดยเร็ว ก็ช่วยลดภาระของเราได้ด้วย คนในจวนโหหนิงหยวนนี้ ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย คุณนายโหก็น่าสงสาร คนที่น่าสงสารมีมากขึ้น คุณกังวลเรื่องนี้มากเกินไป ให้เวลาพวกคุณ15 นาที แก้ไขเรื่องนี้ เวลาหมดแล้ว ออกเดินทางทันที ร่างกายของฉันกลับมาเป็นปกติแล้ว พ่อแม่ที่ดี และยังเย็นชาไร้ความรู้สึกขนาดนี้ ต้องหาวิธีให้ได้ ให้พวกเขาแยกบ้านกันเองจะดีกว่า ไม่สามารถให้พวกเขาได้ประโยชน์ ย่า ในหนังสือไม่บอกหรือ ว่าครอบครัวต้องช่วยเหลือกันและกันใช่ไหม ทำไมตอนนี้ ป้าป่วยแล้ว พ่อและป้าก็ไม่ช่วยเธอ ถูกต้อง ตอนนี้เรายังไม่ได้แยกบ้าน พวกคุณไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ชูเอ๋อเห็นคนตายไม่ช่วย จวนโหนี้แทบจะไม่มีอยู่จริงแล้ว พูดให้ถึงที่สุด สามีของฉันก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณ ไม่ดีกว่าหรือถ้าใช้โอกาสนี้ แยกบ้านกันตรงๆเลย ความคิดของเฉียวเหยียนดีมาก พอดีหลีกเลี่ยงความยุ่งยากของครอบครัวนี้ ทำให้เราลำบาก ฉันเห็นด้วย พี่ชายทำให้ฉันลำบากมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ควรถึงเราแล้ว เมื่อภัยมาถึงทุกคนก็หนีไป ฉันไม่เห็นด้วย ตอนแรกยูเอ๋อได้สร้างผลงาน ฉันเสนอให้แยกบ้าน พวกคุณในห้องที่สองไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาด สนุกสนานกับชีวิตที่สุขสบายในจวนโห ตอนนี้ยูเอ๋อตกทุกข์ได้ยาก พวกคุณก็รอไม่ไหวแล้ว ต้องการแยกบ้าน มีเหตุผลแบบนี้ได้ยังไง แล้วอย่างไร ถึงแม้ตอนนี้จะไม่แยกบ้าน ฉันก็จะไม่ให้เงินของฉันไปใช้กับห้องใหญ่ คุณจะทำอะไรกับฉันได้ แม่ แยกก็แยก ฉันไม่เชื่อว่าถ้าแยกจากพวกเขาแล้ว เราจะอยู่ไม่ได้ หลิงเอ๋อพูดถูกแล้ว พวกเขาในบ้านที่สองดูถูกเราเช่นนี้ ฉันคงไม่เห็นด้วย อยู่กับพวกเขา ด้วยกัน ชูเอ๋อ แม่ขอโทษลูก ไม่สามารถเรียกหมอมาดูแลลูกได้ ย่าหรือยายสบายใจได้ ฉันจะช่วยคุณป้าของฉันให้ได้ แต่ฉันไม่สามารถอยู่กับพ่อแม่ที่ไม่ดีได้ พ่อ หลังจากแยกบ้านแล้วฉันจะสามารถอิ่มท้องเหมือนน้องชายได้ไหม ถึงจะอิ่มไม่พอก็ได้ ยังไงก็มีอาหารก็พอ สามี เส้นทางการลี้ภัยนี้ยากลำบากอยู่แล้ว นี่พาเธอไป ชีวิตแบบนี้จะอยู่ได้อย่างไร ฉันเองยังเอาตัวไม่รอด จะมีแรงไปดูแลเธอได้อย่างไร ปล่อยให้เธออยู่รอดด้วยตัวเองเถอะ ส่วนเป็นเด็กที่ดีขนาดนั้น พวกคุณถึงกับทำกับเธอแบบนี้ พวกคุณยังสมควรเป็นพ่อแม่อยู่ไหม คุณเลี้ยงเธอสิ ก็ให้ฉันเลี้ยงเอง แม่ ดีเลย อย่ามาเสียใจทีหลังนะ เดี๋ยวก่อน ครอบครัวของคุณป้าของคุณ ก็ล้วนแต่เป็นคนแก่คนอ่อนแอและคนป่วย คุณแน่ใจหรือ คุณยินดีที่จะตามพวกเธอไปไหม ฉันยินดีที่จะตามคุณป้าหลวงไป ถึงจะต้องกินข้าวเปล่าก็ไม่เป็นไร ส่วนคุณป้าหลวงจะเป็นแม่ของคุณในอนาคต ดีไหม ขอแค่มีอาหารให้ฉันได้กิน ก็จะมีโอกาสของคุณด้วย ส่วนในอนาคต จะต้องดีต่อคุณแน่นอน คุณต้องคิดให้ดีนะ ส่วนครอบครัวของคุณป้าหลวง ล้วนแต่เป็นคนผิด ถ้าคุณตามพวกเธอไปจริงๆ ในอนาคตถ้าคุณอยากกลับบ้านแล้วเสียใจ ถึงจะต้องคุกเข่าขอร้องฉัน ฉันก็จะไม่ยอม หึ ฉันจะไม่เสียใจแน่นอน ในช่วงเวลาที่วิกฤต ก็ถือว่าให้ฉันได้เห็นความจริงเกี่ยวกับพวกคุณ วันนี้ไม่เพียงแต่แยกบ้าน ยังต้องตัดสัมพันธ์ด้วย